เอาสื่อให้ เฮ็ดจะได้ล่ะ บอกจังได บอกจะได้ล่ะ บอกติ ขอบใจเด้อซักแค่บอกติ เอาบอกดังๆนี่ล่ะ ขอบใจเด้อซักแค่
จะได้จะได้
ที่ซื้อน้ำปั้นให้คอย
น้ำปั้นให้คอย
เจ็บเจ็บ เออป้า จะแค่ซื้อน้ำปั้นให้เพิ่นเจ็บเจ็บนะพี่น้องอันนี้มันออกมาใหม่แบบปั้นเสียบอะไรพี่น้องโอเคพี่น้องตอนนี้มาหอเทือนเอื่อยแล้วมาเอาฟืนกันเนาะ เดี๋ยวตอนนี้สักแค่ผ้ามาเบิ่งน้ำใหม่พี่น้อง โอ้ยเบิ่งน้ำใหม่อยู่ก็เถิกมันพุ่นนะน้องใหญ่ มันขึ้นเป็นใหม่อะ เดี๋ยวสักแค่สิพามาหาเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้โอ้เดี๋ยวแค่หน่อมันขึ้นมาแค่ โอเค หน่อไม้มันขึ้นมา เอา เห็นว่าพี่น้องค่ะดิเห็นว่าพี่น้อง นี่ หน่อไม้หน่อไม้จ้า นี่พี่น้องค่ะดิ หน่อบางใหญ่นี่ นี่พี่น้อง สองหน่อ โอ้สามหน่อพี่น้องหน่อตัวนี้แห้งง่ายให้ด้วยพี่น้องนี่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 พี่น้องนี่จะกุขึ้นมาอยู่ ขี้ดินติดขึ้นมานะเฮ้ยหน่อใหญ่อีก นี่เฮือนเอื่อยพี่น้องเฮือนเพิ่นงามได้ จะงามได้สักแค่สิมีโอกาสเนี่ยนี่เนาะอยากได้เฮือน โอ้บักเดือพี่น้อง ข้านบักเดือปลานี่พี่น้อง เห็นมา อุ้ยหมากเต็มเลย ถ้าบักเดือกินได้เขาเอาไปกินแล้วเนาะ ตอนนี้สักแค่ก็มาเอาฟืนไปดัง มาเอาฟืนไปดัง มานอนบ้านบ่มีฟืน แล้วก็บ่ได้เผาถ่านโอ้ป่าเวอร์แค่ ป่าบ่เยี่ยห่วยมาแล้วเว้ย เดี๋ยวพามาเบิ่งก่อนนี่พี่น้อง เพราะว่าในเฮือนเพิ่นซื้อดินผู้ที่มีก่อนใหม่สองก่อเนาะ สักแค่สิพามาเบิ่งกันเลย น่าหันเห็นสามหนอนะพี่น้องเนาะ ว่ามาเบิ่งนี่สิมีจักหนอ ไปแต่เจอหนอใหญ่จังเนาะพี่น้อง ใส่น้อยมีหนอใหญ่อยู่บ่เนาะ มีหนอใหญ่อยู่บ่เนาะโอ้แค่เอาวะหนอนี่ เด้เห็นว่าพี่น้องนี่หนอบางใหญ่ เด้นี่พี่น้อง เห็นว่าพี่น้องใหญ่ได้นี่ เน่นั่น นี่มาเก็บผักสิงไคในเฮือนเพิ่นไปกินเด้อนะ เก็บมาแตหนาผู้ที่คิดว่าสินอนอยู่ บ้านสองคืนพี่น้องสองคืนสามคืนสุดท้ายละ จะคืนว่าข่อยสี่คืนมื้อแรกเนาะ สี่คืนมื้อแรกเลยพี่น้อง <laughs> เฮ้ยหาวันมื้อแรกนี่แหละนอนบ้าน ไปแต่หัวมาสินอนข้าวหนึ่งเนาะ ก็สิออกหน้า โอ้เฮือนของถาว่า เฮือนไผนอสมางามแถนอ แดกกันกับเพื่อนสาวนะเนาะเปลี่ยนกันเนาะ เปลี่ยนเตะ เปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยน โอ้เปลี่ยนสักแขกก็สิมาเก็บฟืนกองแล้วก็แบกมือ เสือกอยู่ไสอ่ะอ๋อเสือกนี่ เดี๋ยวเอาเสือกมัดก่อน แล้วดึงเอาเครื่องนี่ไปตาหาหอดเดี๋ยวมันนี่ สะแขกก็ผาดได้เนาะสะแขกก็สิเอาฟืน ว่างแนวนี้ ผาดกลางก็สิแล้วก็แบกมือพี่น้อง เอ้พี่น้องสาวแขกกองแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหไว้น้อง สาวแค่สิแบกไปไหวบ่ เด้ไปขึ้นมาละ โอ้โหเบิ่งหลุดน้ำกันว่าสาวเคจะแบกไปไหวไหม เนาะพี่น้อง FC ขอคำมาหลายคนพี่น้องขอมาว่า อยากให้สาวแคเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับพูดภาษาส่วยนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวแคต้องไปศึกษากับแม่มาก่อนพี่น้อง แต่สาวแคฟังออกหมดแต่สาวแคบอกบ่เป็นหัวพี่น้อง บางคำสาวแคก็บ่ฮู้ว่า เออ อันนี้มันเอิ้นว่าอิหยังสะแค่บางครั้งสะแค่ก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง เพราะว่าสะแค่แบบ ในบ้านสะแค่นี่มันก็เว้าจังซี่แหละเว้าภาษาลาวปกติ แต่ว่า นอกจากผู้เฒ่าเพิ่นเว้ากันเนาะ โอเค แต่ว่าสาวแขกอะคลิปต่อไปสาวแขกก็สิตามคำขอ FC เด้อพี่น้องคือ FC ขอมาว่า อยาก หูภาษาส่วยเนาะอยาก ให้สาวแขบอกสาวแขบอกภาษาส่วยเนาะโอเคพี่น้อง เดี๋ยว คลิปต่อไปก็พอในภาษาส่วยกันเลยเนาะแต่ว่า เริ่มจากเว้าภาษาส่วยสาวแขกก็สิบอกแนวใดดีนะหรือว่า พี่น้อง FC ถามเขามากะหรือว่าอันนี้เอิ้นว่าอิหยังอันนี้ แบบ อยากรู้นะมันแปลว่าหยังเนาะกะคอมเมนต์มาได้อยู่เนาะพี่น้อง